ฮัลโหลครับ ขั้นตอนการประกอบก็จะเป็น ช่างก็จะระดมพลผลิต ทำเดี๋ยวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศเลย ครับเนี่ยเรียก
เครือครับ
เครืออะไรครับ
เครือสูตรครับ
อะไรนะเครืออะไรนะ
เขาเครือยังนี่
เครืออะไรนะครับภาษาไทยอ่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เหรอภาษาอีสานเพิ่นมาอีหยัง บอกเขาก็ต้องมันเป็นอย่างก็ต้องใช้ตัวนี้ประกอบ องค์ประกอบตัวยังไงครับผม ต้องไปใช้กับตรงไหน
ไปใช้ล็อกหางครับ
อ๋อเหรอตอนนี้กำลังจะเอาไปใส่ใช่ไหมครับนี่ท่านผู้ชมเนี่ยหายากไหมครับเครือพวกนี้น่ะ
อยู่ในป่าธรรมชาติครับ
อ๋อต้องเข้าไปในป่า ท่านผู้ชมดูสิ
บ่หาเนาะโอ้เครือหน่อยไม่เครือใหญ่ดู
มันจะมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่ สุดยอดเลยมันเหนียว เราใช้เทือกแทนไม่ได้ใช้ต้องใช้ตัวนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ชมดูสิ จะได้ดูบรรยากาศ สดๆจากช่างทีมงานช่างเขาผลิต บั้งไฟประกอบบั้งไฟเพื่อที่จะนำไป จุดเป็นคิวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะคิวแรกครับผม
คิวแรกเลยเหรอแล้วทันไหมครับเนี่ย ท่านผู้ชมครับพี่เขาบอกว่าช่างคิวแรก เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการประกอบ ตอนนี้ช่างกำลังระดมเพื่อที่จะได้เสร็จสิ้นพร้อมที่จะ นำไปสู่ฐานแล้วก็ทะยานสู่ ลุ้นกันต่อไปในช่วงถัดไปท่านผู้ชมตอนนี้ช่างฝั่งนู้นกำลัง เร่งนะครับอัดดินประสิว บรรยากาศก็ดูเหมือนฝนจะตกด้วยสิ มาลุ้นกัน จ๋าขอบคุณมากนะครับ พ่อกำลังอัดดินประสิวไป นะครับเนี่ยดูสิขั้นตอนการ ผลิตบั้งไฟโอ้โหสุดยอดเลยช่างเขาผลิต กันสดๆเลยเนี่ยดูสิ โอ้ย เห็นกันแบบสดๆท่านผู้ชมจ๋าบรรยากาศสนุกเป็นประเพณีที่ควรอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมให้สู่ชั่วลูกชั่วหลานทำต่อไปก็จะมีช่างรุ่นรุ่นสู่รุ่นนะครับ ช่างเก่งจังเลยนะครับแล้วก็ น้องๆก็มาสืบทอดเรียนวิชาเนี่ยดูสิ ขอบพระคุณมากให้เขาได้ให้ความรู้แล้วก็ได้ให้ดูวิธีขั้นตอนการผลิต เป็นประเพณีของชาวอีสานบ้านเราที่ให้ได้เห็นกันช่วงระหว่างเดือนพฤษภามิถุนาเนอะพ่อเนาะมิถุนายน
ครับ
อ๋อ ขนาดยังไม่ได้นั่นเลยขอฝนฝนให้แล้ว <laughs> พญาแถนให้น้ำมากเลยนะครับ ครับ สีสันสวยงามมากบั้งไฟ อันนี้บั้งไฟแสนเนาะครับบั้งไฟแสน ดูได้เลยชัดๆเลย โอเคขอบพระคุณมากเลยนะดูสิ ขั้นตอนของช่างเขาประกอบบั้งไฟเห็นกันสดๆเดี๋ยวนี้เลย มีไซส์เล็กอัดเข้าไปอีก ดอกมะลิหอมไว้สำหรับบูชา ตามเคล็ดตามธรรมเนียมปฏิบัติท่านผู้ชมดูสิ สวยงามมากเลย ได้มาเห็นพิธีกรรมพิธีการผลิตบั้งไฟของ ทีมช่างแต่ละทีม สุดยอดเลยความสวยความงาม อารามตระการตาหากข้อมูลผิดพลาดประการใดท่านผู้ชม ขออภัยด้วยเด้อบางทีไม่ค่อยเข้าใจ ในเรื่องของบั้งไฟนะครับข้อมูลบางอย่างผิดพลาดก็ ขอโทษขออภัยด้วยเด้อแจ้งมาก็แล้วกันนะครับจะได้นำไปเพื่อเป็นความรู้ของผู้ชมใน ที่ชมครับ สวยงามมากทีเดียวนี่ชื่อค่ายของเขา
เสือสั่งฟ้าเคยวังหินน่ะ
อ๋ออันนี้มาจากไหนครับเนี่ยของค่ายเนี้ยมาจากไหน
วังหินอำเภอศรีเกษ
ศรีสะเกษบอกเออเนาะศรีสะเกษบางหินอ๋อ ใช่สุดยอดเลย ยาวสวยงามมากเลย ครับ ทีมแต่ละช่างก็ ประกอบอย่างสวยงามเป็นประเพณีที่สืบทอดนะครับ อ๋อต้องตัดตัวนั้นออก ราคาลำนี้เท่าไหร่ครับผม เท่าไหร่นะราคาเบ็ดเสร็จแล้วนี่ 15,000 18,000เออเท่ากันกับลำนั้นบอกว่า ลำนั้นบอกว่าประมาณ15,000 18,000ราคาใกล้เคียงกันเลยเนาะ ลงทุนสูงมากเลย อ๋อตามระยะทางเหรอครับ อ๋ออ๋อ โอ้ใช้ ทำความสะอาดทุกครั้งท่านผู้ชมเวลาดึงออกมาจาก บั้งแล้วก็มาเช็ดแล้วก็อัดเข้าไป ต้องอัดเข้าไปอัดดินประสิวเข้าไป
แน่ตัวนั้น ว่า
สุดยอดเลยท่านผู้ชมจะได้เห็นบรรยากาศช่างประกอบบั้งไฟแสน
ที่จูดบ่เพิ่นจูดคิวแรกเพิ่นผู้จ้างมาสิจูดคิวสอง
วังหินนี่ศรีสะเกษเนาะ
ไม่เล่นน้ำบนมือเว้น
ใช่ใช่สัมภาษณ์แล้วมาจากศรีสะเกษจริงๆด้วย
มันต้องจับคิวกันจุดตั้งแต่หมู่บ้านพุ่น
เขาจับเร็ว
จับแล้วเอาไปก็บ่เห็นตา
คิวแรกท่านผู้ชม
เดี๋ยวแล้วก็แล้ว
ไปถามผู้ใหญ่มานะใช่
ซุ่มนั่นเขาก็พร้อมนะแต่เขาไม่จ่ายเขาว่าเขาคิวให้เขาเดี๋ยวเลยเขาวาย
มองเส้นไกลไกล โอ้ยมองเข้าสิลูก
ขอบคุณมากนะครับไปถ่ายทางนู้นแป๊บนึงครับ นี่แหละครับคือค่ายนะครับ มาจากเคยวังหินนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศตอนนี้ก็กำลัง โอ้ยสีสันสวยงามมากเลยเมื่อกี้มันมีสีตอนนี้มีสี ผ้าอีกอันหนึ่งนะครับไปค่ายหนึ่ง เพชรพันครับ สหายน้อย แต่ละค่ายก็ขมักเขม้นนะครับท่านผู้ชมเร่ง ผลิตเล่นเร่งประกอบเดี๋ยวนั้นเลยอัดเดี๋ยวนั้นเลย นี่แหละครับคือบรรยากาศในด้านการประกอบบั้งไฟให้มาชมสดๆใน ประเพณี จุดบั้งไฟนะครับของ ตำบลบ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ โอ้พ่อเก่งจังเลยดูสิช่างแต่ละช่างมีความเชี่ยวชาญชำนิชำนาญในด้านการประกอบมากนะครับ ดูแต่ละช่างสุดยอดของการประกอบบั้งไฟนะครับ ก็จับลวดเป็นชิ้นๆส่วนๆเพื่อที่นำไปยึดติดกับ บั้งไฟท่านผู้ชม ผู้คนก็เต็มพื้นที่แล้วท่านผู้ชมดูสิ มาร่วมรอยชมรอลุ้นกันอย่างคึกคักทีเดียว เนี่ยดูใช้ลวดสลิงลวดนะลวด ขนาดอย่าง เหนียวแน่นเหนียวทีเดียวนะครับ ชมกำลังรอเวลาที่จะจุดแต่ยังไม่ได้พร้อมก็ มารอติดตามช่วงต่อไปกันแล้วกันนะครับช่วงตอนที่จุด แต่ละบั้งจะ ขึ้น สูงนานขนาดไหนก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะท่านผู้ชมตอนนี้เกิดแต่ละค่ายก็กำลังตะลุยบุก กำลังเร่งกันนะครับนี่คือบรรยากาศรอบนอก บริเวณ หน้าบั้งหน้า บริเวณจุดบั้งไฟท่านผู้ชมนั่นไงตรงฐาน ตรงนั้นท่านผู้ชมโอเคเนาะขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยวจะ รอลุ้นรอชม ใน ช่วงถัดไปกันแล้วกันว่า จะคึกคัก เร้าใจตื่นเต้นประการใดเดี๋ยวมารอชมกัน ตอนนี้ผู้ชมก็มารอลุ้นกันเต็มพื้นที่แล้ว มานั่งรอกันรอลุ้นกันนะครับ เยอะแยะไปหมดเนี่ยพี่น้องมานั่งรอลุ้นกันตรงนู้นจะเป็นการจุดตำแหน่งที่จุดเป็นฐานนะครับแล้วจะมีระบุว่า เขาจะบอกว่าห้ามเล่นการพนันด้วยคือเขาจะไม่ส่งเสริมการพนันนะครับ พี่น้องก็รอลุ้นกันรอชมกันนะครับโอเคเก็บภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อเพียงประการใด ต้องขอโทษขออภัยนะครับสวัสดีครับ ช่างเขาใส่ทำไมครับตัวนี้น่ะเขาใส่ทำไมนี่ครับ
ไปกันกระแทกครับ
อ๋อกันอ๋อ โหสุดยอดเลยโอเคท่านช่างทำไป ขอบคุณมากเลยต้องกันกระแทก อ๋อ อันนี้ผ้า เป็นผ้าดิบ
โอ้ยหัวเขาตัวนี้
ตีกันเด้อ ไปบ่ได้ นั่นบ่ตา มันอยู่น้ำบังเฮาบ่ฮู้
มัน
จักสิเกลือกี่ต้มยักยังแล้ว แบบนี้น้ำบ่
ใช่ยังของ